ขนมปัง
ไงแก
คอนเกรตนะจ๊ะ ร้านสวยมากเลยอะ
ไม่ใช่แค่ร้านสวยนะจ๊ะ อาหารอร่อยด้วย ขอบคุณนะ ดอกไม้สวยมากเลยแก
แน่นอนอยู่แล้วก็คนสวยเลือกดอกไม้ก็ต้องสวยสิจ๊ะ
ไปไปนั่งดีกว่า ไป เป็นไงมาไงเนี่ย
ก็เพิ่งไปถ่ายงานมาก็มา congrats แกเลยจ้ะ
ไอายมานี่สิ
นี่ปัง ยินดีด้วยนะ
เพื่อนเปิดร้านทั้งที มีแต่มะม่วงมาฝากเหรอจ๊ะแบบเนี้ยไม่ให้เกียรติเจ้าของร้านเลยนะ
นี่ไม่เอานะไอซ์ฉันก็บอกทุกคนแล้วไงว่ามามือเปล่าก็ได้ แค่มาอุดหนุนที่ร้านฉันเนี่ย ฉันก็ดีใจแล้ว
นี่เป็นมะม่วงจากสวนฉันเองจ้ะ เนี่ยสดๆใหม่ๆจากต้นเลยนะ
อายอย่าบอกนะว่าตั้งแต่แกเรียนจบแกก็ทำสวนมะม่วงเลยอะ น่าสงสารจังเลยอะขนมปัง
คือไอเขา
ใช่จ้ะ ตั้งแต่เรียนจบมา ฉันก็ทำสวนมะม่วงนี่แหละ ถ้าแกสนใจมะม่วงอ่ะ บอกฉันได้เลยนะ
ดูสิ
มามาทุกคนสั่งอาหารกันดีกว่า แกแกดูเลยอ่ะไอเมนู สั่งเลยนะ นี่มาแล้วจ้ะผลไม้ล้างปาก แกลองชิมสิเนี่ยมะม่วงน้ำปลาหวานสูตรบ้านอายเลยนะ
ฉันไม่กินหรอกฉันกลัวท้องเสีย ถ้าพวกแกสองคนอยากกินก็กินเลย
เออปัง ฉันขอตัวกลับก่อนนะ พอดีว่ามีธุระ
อายจะรีบไปส่งมะม่วงขายละจ๊ะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
นี่ไอซ์ทำไมแกถึงพูดจาไม่ดีกับอายเลยอะ แล้วเมื่อไหร่แกสองคนเนี่ยถึงจะเลิกเป็นคู่ปรับกันสักที เป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ทั้งเรื่องเรียน ประกวดนางงาม แข่งกีฬา ทุกเรื่องเลย แต่แกสองคนก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดไม่ใช่หรอ แกจะอะไรกับอายอีก ผ่านมาตั้งนานแล้วนะ
แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันยังเอาชนะมันไม่ได้
เรื่องอะไรแก
ก็พี่ฟุกไงพี่ฟุกยังไม่เลือกใครเลยนะแก ฉันอยากรู้มากเลยถ้าพี่ฟุกรู้ว่าหลังจากเรียนจบมาแล้วนางอายเป็นได้แค่แม่ค้าขายมะม่วงแต่ฉันไปถึงนางแบบ แล้วพี่ฟุกกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยพี่ฟุกจะเลือกใคร <laughs> เขินอะ มันยายอายเนี่ย สงสัยมาส่งมะม่วงแน่เลย ถ่ายรูปสักหน่อย พี่ฟุก
ไอ้
พี่ฟุกกลับมาจากเมืองนอกตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยคิดถึงจังเลย
กลับมาได้สักพักหนึ่งแล้วอ่ะไอสบายดีไหม
อืม สบายดีค่ะพี่ฟุกสบายดีไหม
สบายดี
ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะเนี่ย
ไอก็สวยเหมือนเดิมเลยนะ
เอ้าพี่ฟุกไอ
ไอ
อายมาส่งมะม่วงเหรอจ๊ะนี่ส่งไปได้กี่เจ้าแล้วล่ะพี่ฟุกอายเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ เรียนจบมาก็เป็นได้แค่แม่ค้าขายมะม่วงอะค่ะ
ไม่เห็นจะน่าสงสารตรงไหนเลย น่าชื่นชมต่างหาก อายอ่ะเขาเป็นคนขยันทำมาหากิน หนักก็เอาเบาก็สู้
พี่ฟุกขนาดนี้แล้วพี่ยังเลือกมันอีกเหรอ
นี่ไอซ์ แกเคยรู้เรื่องอะไรบ้างไหมนอกจากดูถูกอายอ่ะ
นี่ปังแกก็เข้าข้างมันตลอดเลยอะ
ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะเผื่อแกจะตาสว่างขึ้นมาบ้าง อายเนี่ยเขาไม่ใช่แม่ค้าขายมะม่วงกระจอกกระจอกหรอกนะ จริงๆแล้วอ่ะอายเขาเป็นเจ้าของบริษัทส่งออกมะม่วงแปรรูปรายใหญ่ของประเทศเรา
อะไรนะ เป็นเจ้าของบริษัทส่งออกมะม่วงแปรรูปรายใหญ่เลยเหรอ แล้วที่ฉันเห็นยายอายมันเอามะม่วงไปขายที่ตลาดมันหมายความว่ายังไง เนี่ยฉันยังถ่ายรูปไว้อยู่เลยปังมันหมายความว่ายังไง
ที่ฉันเอามะม่วงไปที่ตลาดอะเพราะว่าจะเอามะม่วงที่ผ่านเกณฑ์ส่งออกไปให้พ่อค้าแม่ค้าเขาดูเผื่อเขาสนใจจะมาขายให้ฉัน
แล้วที่ผมรู้มาเนี่ยงานเดินแบบหลายงานที่คุณได้รับเนี่ย ก็เพราะอายเขาฝากให้ไม่ใช่เหรอครับ
ส่วนร้านเนี้ยอายเขาก็เป็นหุ้นส่วนด้วยลำพังตัวฉันคนเดียวอ่ะไม่มีปัญญาเปิดหรอก
แล้ว ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องจริงเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยล่ะ
ก็เพราะว่าแกอคติกับฉันไงแกไม่เคยเปิดใจให้ฉันเลยตัดภาพมาที่ฉันที่ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนเสมอไม่ว่ากี่ปีแกก็ยังเป็นเพื่อนฉันนะไอซ์
อาย ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะที่เข้าใจแกผิดเข้าใจว่าแกเอามะม่วงกระจอกกระจอกมาเป็นของขวัญเปิดร้านให้เพื่อนอะไรแบบเนี้ย ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ฉันขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งนะอาย
ได้สิก็ฉันบอกแล้วไงว่ายังไงอ่ะแกก็คือเพื่อนฉันเสมอ ส่วนเรื่องพี่ฟุกอ่ะฉันยังไม่ได้ยอมรับนะที่จะตอบตกลงเขาเป็นแฟน ถ้าแกชอบเขาจริงๆอ่ะ เรามาแข่งขันกันแบบยุติธรรมไหม
ฉันว่าฉันตัดใจเรื่องพี่ฟุกแล้วแหละ ที่ฉันไปยุ่งกับพี่ฟุกแค่อยากเอาชนะแกเฉยๆแต่ตอนเนี้ยพี่ฟุกเป็นของแกแล้วนะ
บ้าพูดอะไรเนี่ยเอามะม่วงมาปอกเลย อืมยิ้มอะไรเอามะม่วงไปเลย
น้องทราย พ่อมีคนจะพาแนะนำให้รู้จัก ดาเข้ามาเลยจ้า น้องทรายเขารออยู่
โอ้
น้องทราย นาดาลูก
โอ้ดีจ้า
ไปงั้นนั่งไปไปนั่งคุยกัน
ค่ะพี่
น้องทรายคนนี้ไงนาดาลูก ที่พ่อเคยพูดให้ฟัง ว่าจะพามาดูแลหนู ดีไหมลูก
หน้าตาสะสวยนะคะคุณ โอ้โห เสียดายนะคะที่พูดไม่ได้
แต่น้องทรายเขาเข้าใจทุกอย่างเลยนะครับ ว่าเราพูดอะไรไปเนี่ยเขาจะเข้าใจนะครับ
โอ้ดีจังเลยค่ะ น้องทรายคะ ต่อไปเนี้ยณดา จะเป็นคนมาดูแลหนูเองนะคะ อืม น้องทรายทำอะไรอยู่คะอ้อพับผ้าเหรอคะณดาช่วยไหมคะ เดี๋ยวณดาช่วยนะ โอ้ยเสื้อผ้าสวยทั้งนั้นเลยค่ะน้องทราย หนูรู้ตัวไหมว่าหนูว่าเป็นคนสวยมากเลยนะน้องทราย โอ้หมดละ ตัวสุดท้ายพอดีเลย เอ๊ะ แล้วนี่ผ้าที่จะไปซักเหรอคะน้องทราย งั้นเดี๋ยวณดาเอาลงไปใส่เครื่องให้นะคะ อุ๊ย น้องทราย ไม่ต้องล้างค่ะ เดี๋ยวณดาล้างเองนะคะ ไปไปนั่งเถอะค่ะนี่เป็นหน้าที่ณดานะ
เป็นอะไรเหรอลูก ดีใจใช่ไหม มีนาดามาดูแล แสดงว่าหนูชอบนาดาใช่ไหมลูก อย่างนี้พ่อก็วางใจแล้วล่ะลูก ถ้าเกิดพ่อเป็นอะไรไปเนี่ย หนูก็จะมีคนดูแลหนูอย่างดีเลยลูก
อืม
พ่อก็พูดไปอย่างนั้นแหละลูก ไม่มีอะไรหรอก คนแก่ก็พูดไปตามภาษาลูก ดีกว่าที่ไม่มีอะไรเป็นหลักประกัน
โอ๊ย น้องทราย ฉันเหนื่อยรู้ไหมเนี่ย งานศพพ่อเธอตั้งหลายวันเนี่ย เหนื่อยอยู่คนเดียวเนี่ย สบายเกินไปแล้วนะ ไปซักสิผ้าเนี่ย ทำไม ฉันซักให้จนเคยชินใช่ไหมจะถามใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ซัก ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของเธอต้องซักทั้งหมดแล้ว จะมานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะ ไปซักเดี๋ยวนี้ เร็วๆนะทราย เดี๋ยวไปตากผ้าด้วย เป็นใบ้นะ หวังว่าคงไม่หูหนวกไปด้วยหรอก หาของกินอยู่เหรอ ในตู้เย็นไม่มีอะไรกินหรอก โน่น มาม่าอยู่บนหลังตู้กับข้าว ต้มกินซะนะ น้องทราย มานั่งทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย มาออกมา มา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 นั่งตรงนี้ค่ะ มา มาณดามีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ น้องทราย น้องทรายก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าเราอ่ะมีกันอยู่สองคน หนูรู้ใช่ไหมว่าตอนที่พ่อหนูป่วยอ่ะ น้าเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องดูแลพ่อหนู และไหนจะตัวหนูอีก เอาอย่างนี้ละกัน น้าเข้าเรื่องเลยละกัน พ่อแบ่งสมบัติให้หนูกับน้าคนละครึ่ง แต่ว่าบ้านหลังเนี้ย พ่อยกเป็นชื่อหนูคนเดียว แล้วน้าก็คิดว่า หนูก็ไม่มีใครแล้ว หนูยกให้น้าได้ไหม ทำไมล่ะน้องทราย ในเมื่อชีวิตแกก็ไม่เหลือใครแล้ว แกมีแค่ฉันคนเดียว แค่ยกบ้านหลังนี้ให้ฉันน่ะ จะเป็นอะไรไปล่ะน้องทราย ฮะ เฮ้ย ทราย ทราย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ แกไม่ออกจากห้องมาหลายวันแล้วนะ ทราย เออ เชิญแกขังตัวเองอยู่ในห้องเลยนะแล้วก็ไม่ต้องออกมากินอะไรด้วย ฉันจะให้แกกินก็ต่อเมื่อ แกเซ็นยกบ้านหลังนี้ให้ฉัน เฮ้ยใครมากดกิ่งหน้าบ้าน
ฉันต้นหลิวเป็นหลานของลุงชัยค่ะ
แล้วเธอไม่รู้หรอว่าคุณชัยเขาเสียไปหลายปีแล้วอะ
ฉันรู้ค่ะ ที่ฉันมาก็เพราะเรื่องนี้แหละ
เรื่องนี้หมายความว่าไงคะ
ฉันก็จะมาดูแลน้องทราย รวมถึงบ้านหลังนี้และทรัพย์สินทั้งหมดของน้องทราย ตามคำสั่งเสียของคุณลุงไงคะ
ฮะ คำสั่งเสียของคุณชัยเป็นไปไม่ได้เพราะฉันดูแลน้องทรายมาตลอด น้องทราย
น้องทราย ทำไมซูบลงแบบนี้ดูสิผอมลงตั้งเยอะ
น้องทรายมานี่
คุณคะ หลังจากนี้คุณไม่ต้องมาดูแลน้องทรายแล้วค่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรไม่ทราบฉันดูแลน้องทรายมาตลอด
ก็สิทธิ์ที่ลุงชัยเขาให้ฉันดูแลน้องทรายแทนไงคะ นี่ค่ะหลักฐาน
ถึงต้นหลิว จดหมายฉบับนี้ลุงเขียนไว้เพื่อเป็นเอกสารยืนยันว่า ถ้าลุงได้เสียชีวิตไป ลุงขอให้สิทธิ์ต้นหลิว เป็นผู้ดูแลน้องทรายรวมถึงบ้านและทรัพย์สิน ที่เป็นชื่อของน้องทรายแต่เพียงผู้เดียว เอกสารยืนยันอื่นๆ ลุงจะให้ทนายติดต่อต้นหลิวไป
นี่ แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าจดหมายนี้มันเป็นของจริง
ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็เชิญติดต่อทนายได้เลยค่ะ แล้วฉันจะบอกให้นะคะ ที่ลุงชัยเขาให้ฉันมาดูแลน้องทรายแทนคุณเนี่ย ก็เพราะว่าเขาไม่ไว้วางใจคุณ ลุงชัยเขารู้เรื่องหมดแล้วค่ะ ว่าสามีทุกคนที่ผ่านมาของคุณเนี่ยล้วนตายเพราะถูกคุณวางยาพิษ ถือว่าฉันน่ะปราณีคุณที่คุณเคยดูแลน้องทราย คุณจะออกจากบ้านหลังนี้ไปดีๆ หรือคุณจะให้ฉันเรียกตำรวจมารื้อคดีดีคะ
หรือคดงหรือคดีอะไรกัน ไร้สาระ ถ้าคุณอยากเอาอีใบ้นี่ไปเลี้ยงนักแล้วก็ก็เชิญเลี้ยงกันไปเลย ฉันไม่อยากอยู่ดูแลคนใบ้นักหรอก
ไม่เป็นไรแล้วนะน้องทราย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผู้หญิงคนนั้นจะใจร้ายขนาดเนี้ย แต่ต่อจากนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ ต่อจากนี้เดี๋ยวพี่ต้นหลิวจะมาดูแลน้องทรายเอง พี่ขอโทษนะที่มาช้าเกินไปอ่ะ พี่อ่ะไปต่างประเทศ เพิ่งรู้เรื่องว่าคุณลุงตายเนี่ยแหละ ขอโทษนะ แต่หลังจากนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะดูแลหนูเอง